เรียนอาจารย์รายวิชาการวิเคราะห์เชิงสถิติ ศาสตราจารย์ดรสัญญามิตรเอม และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มแม่เอฟแน่นวีจะมานำเสนอการนำความรู้ในรายวิชาการวิเคราะห์เชิงสถิติ ไปประยุกต์ใช้ในการทดสอบประสิทธิภาพเครื่องปริ้นไปรับฟังกันเลยค่ะ
บริษัทที่ทำการศึกษาข้อมูลนะคะ คือบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นผู้ให้บริการในด้าน อี เอ็ม เอส ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยให้บริการในด้าน โอ อี เอ็ม และ โอ ดี เอ็ม ค่ะ ผู้ให้สัมภาษณ์นะคะ คือนางสาวธัญลักษณ์ทะเลทอง ตำแหน่ง ซี คิว อี หรือ Customer Quality Engineer ค่ะ ข้อมูลที่นำไปใช้งานนะคะ จะมีในส่วนของค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ขอบเขตของข้อกำหนดด้านบน และขอบเขตของข้อกำหนดด้านล่างค่ะ และจะมีในส่วนของแผนภูมิควบคุมค่าเฉลี่ยและค่าพิสัยนะคะ หรือ Control Chart เป็นแผนภูมิควบคุมที่จะดูว่ากระบวนการผลิตเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมหรือไม่ค่ะ ในส่วนของแผนภูมิควบคุมค่าเฉลี่ยนะคะ จะเริ่มต้นจากการหาค่า x bar และจากนั้นหาค่า x bar bar ค่ะ โดยจะได้ขีดจำกัดควบคุมด้านบน ยู ซี แอล x bar เท่ากับ x bar bar บวก เอ สอง r bar เส้นกึ่งกลาง ซี แอล x bar เท่ากับ x bar bar และขีดจำกัดควบคุมด้านล่าง แอล ซี แอล x bar เท่ากับ x bar bar ลบ เอ สอง r bar ค่ะ และในส่วนของแผนภูมิควบคุมค่าพิสัยนะคะ จะเริ่มต้นจากการหาค่าพิสัย จากนั้นหาค่าเฉลี่ยของพิสัยค่ะ โดยจะได้ขีดจำกัดควบคุมด้านบน ยู ซี แอล อาร์ เท่ากับ ดี สี่ อาร์ bar เส้นกึ่งกลาง ซี แอล อาร์ เท่ากับ R bar และขีดจำกัดควบคุมด้านล่าง แอล ซี แอล อาร์ เท่ากับ ดี สาม R bar ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นตารางค่าคงที่สำหรับคำนวณพิกัดควบคุมแผนภูมิควบคุมค่ะ
วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล เราจะคิดค่า ซี พี เค และพลอตกราฟ X bar R chart ค่ะ โดยค่า ซี พี เค คำนวณได้จากสูตรที่ปรากฏอยู่ในสไลด์ค่ะ จากรูปคือกราฟฮิสโตแกรมแสดงถึงค่าความสามารถของกระบวนการ โดยค่าที่มากกว่า ยู เอส แอล และค่าที่น้อยกว่า แอล เอส แอล เราจะถือว่าเป็นค่าของเสียค่ะ จากรูปเป็นตัวอย่างการคำนวณผลการทดสอบของเครื่องปริ้นเราจะได้ว่ามีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า จำนวน และแต่ละจำนวนมีกรุ๊ปย่อยทั้งหมด ห้า กรุ๊ป จากนั้นนำข้อมูลทั้งหมดมาหาค่าเฉลี่ย range และ standard deviation เมื่อได้ค่าทั้ง สาม ค่ามา เราจะมาคิด ยู เอส แอล และ แอล เอส แอล โดยปกติแล้วค่า ยู เอส แอล และ แอล เอส แอล เป็นค่าที่ลูกค้ากำหนดมาค่ะ เมื่อเราได้ค่า ยู เอส แอล และ แอล เอส แอล เสร็จ เราก็จะมาคำนวณค่า ซี พี แอล และ ซี พี ยู ต่อ จากนั้นนำค่า ซี พี แอล และ ซี พี ยู สองตัวมาเทียบกัน ค่าที่น้อยที่สุดจะกลายเป็นค่า ซี พี เค สุดท้ายเราได้ค่าเฉลี่ย ซี พี เค เท่ากับ หนึ่งจุดสองสองเจ็ดสี่ ซึ่งค่านี้ถือว่าเป็นค่าที่ยังไม่ได้มาตรฐาน เพราะว่ามีค่าน้อยกว่า หนึ่งจุดสามสาม ที่เป็นค่ามาตรฐานของ ไอ เอส โอ ต่อไปจะเป็นการคำนวณเส้นขอบเขตควบคุมของ X bar chart ซึ่งจากสูตรเราจะเห็นว่า เอ สอง คือค่าคงที่ โดยค่าคงที่นี้ขึ้นอยู่กับจำนวนของกรุ๊ปย่อย ซึ่งกลุ่มของเรามีกรุ๊ปย่อยเท่ากับ ห้า ทำให้ เอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด เมื่อเรานำค่าที่ได้มาพลอตกราฟก็จะได้กราฟดังรูปค่ะ จะสังเกตได้ว่าจุดที่ ยี่สิบ เป็นจุดที่มีค่ากระโดดขึ้นไปอย่างเห็นได้ชัด จุดจุดนี้แสดงว่ามีความผิดปกตินั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการคำนวณเส้นขอบเขตควบคุมของ R chart จากสูตรจะได้ว่ามีค่าคงที่คือ ดี สี่ และ ดี สาม ในที่นี้ ดี สี่ เท่ากับ สองจุดหนึ่งหนึ่งสี่ และ ดี สาม เท่ากับ ศูนย์ เมื่อนำมาพลอตกราฟก็จะได้กราฟดังรูปค่ะ กราฟดังรูปก็จะแสดงให้เห็นว่าข้อมูลมีการกระจุกตัวอยู่ที่ค่าเฉลี่ย แต่ว่าจะมีช่วงท้ายๆที่มีข้อมูลที่กระโดดขึ้นมาค่ะ
สำหรับเกณฑ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ทางบริษัทได้ใช้ค่าขอบเขตควบคุมล่าง และค่าขอบเขตควบคุมบน ที่ทางลูกค้าได้กำหนดให้ทางบริษัทในการเปรียบเทียบข้อมูล ซึ่งแสดงใน control chart ใช้ค่า ซี พี เค เป็นค่าดัชนีวัดความสามารถของกระบวนการผลิต จากเกณฑ์ที่ใช้สรุปและวิเคราะห์ผลจากข้อมูลได้ดังนี้ค่ะ การวิเคราะห์ค่า ซี พี เค จากการเลือกค่าที่น้อยที่สุดโดยเปรียบเทียบค่าระหว่าง ซี พี ยู และ ซี พี แอล ทำให้ได้ค่า ซี พี เค ออกมา ซึ่งการประเมินค่า ซี พี เอ จะมีแนวทางดังนี้ค่ะ แนวทางที่ หนึ่ง ซี พี เอ น้อยกว่า หนึ่ง หมายถึงกระบวนการมีความสามารถที่ไม่ดีควรปรับปรุง แนวทางที่ สอง ซี พี เค มากกว่า หนึ่ง แต่น้อยกว่า หนึ่งจุดสามสาม หมายถึง gray zone ที่กระบวนการอาจพอรับได้และควรปรับปรุงกระบวนการ แนวทางที่ สาม ซี พี เค มากกว่า หนึ่งจุดสามสาม หมายถึงกระบวนการมีความสามารถดีตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ per ที เอส หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ที่กำหนดไว้ การทดสอบประสิทธิภาพเครื่องปริ้นมีความจำเป็นในอุตสาหกรรมเพื่อตรวจสอบมาตรฐานการผลิตให้ได้คุณภาพอยู่เสมอ จากการวิเคราะห์ข้อมูลตัวอย่างพบว่า X bar chart ซึ่งแสดงถึงค่าแปรผันจากค่าเฉลี่ยหรือกลุ่มตัวอย่าง มีข้อมูลที่มีค่าต่างจากข้อมูลอื่นมาก หรือว่าค่า outlier และ R chart แสดงถึงค่าแปรผันของค่าพิสัยจากกลุ่มตัวอย่าง ข้อมูลมีค่าเข้าใกล้เส้นขีดจำกัดควบคุมล่างหรือค่า แอล ซี แอล จากตัวอย่างการคำนวณจะได้ว่า ซี พี เค เท่ากับ หนึ่งจุดสองสองสองเจ็ด นั่นหมายความว่าความสามารถของกระบวนการพอรับได้แต่ยังต้องมีการปรับปรุงอยู่ ค่า ซี พี เค ที่มีค่าสูงมากๆ ไม่ได้แปลว่าสามารถบอกถึงกระบวนการนั้นดีเสมอไป อย่างเช่นค่า ซี พี เค เท่ากับ สองจุดสี่เก้า ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก สามารถบอกถึงกระบวนการที่ประเมินได้อาจจะไม่ถูกต้อง ดังนั้นค่า ซี พี เค เพียงค่าเดียวไม่สามารถสะท้อนถึงข้อผิดพลาดของกระบวนการทั้งหมด การพิจารณากระบวนการว่าสามารถทำงานได้ดีภายใต้ข้อกำหนดหรือไม่ต้องนำค่าอื่นๆมาพิจารณาด้วย จากการยกตัวอย่างการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ทางบริษัทเนี่ยได้นำข้อมูลไปใช้งาน เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพในการผลิต เพื่อหาปัจจัยที่มีส่วนร่วมทำให้อัตราผลตอบแทนในสายการผลิตเนี่ยลดลง เพื่อติดตามชิ้นส่วนและการบกพร่องในการผลิต เพื่อวัดค่าจริงของแรงฝาครอบ แรงดึงเมื่อเทียบกับค่าที่ระบุอยู่ในสเปกตรัม และเพื่อคาดคะเนอายุการใช้งานของการผลิต กลุ่มแม่เอ็ดนานาวิขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ